ครับผมกับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับผมสวัสดี ประจำวันที่ สิบเจ็ด ครับผม สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทางฟาร์มเฮาสิมาเปิดแบ่งว่าแม่ลูกครับผมมื้อนี้มีอยู่สองชุดให้เลือกนะครับเป็นชุดไทยกลางขึ้นนะครับผมส่วนสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกนะครับถึงร้อยสามสองสามสามนะครับผมอ่าเดี๋ยวเปิดครบแรกกันเลยครับแม่ลูกผูครับผมว่าลูกตัวที่สองครับแม่แดงโบดยางดีนะครับเครื่องเพชรดำปลายหูดำนะครับผู้ใดมักงัวโบดบกวนผาดครับเบิ้งครับทรงลูกถูกไส้อยู่ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับผมนี่ ทรงลูกงามแห้งครับ นี่ตัวแม่เพิ่นนะครับผมเบิ้งครับ ทรงดีครับผม แดงโบดผู้ใดมักงัวแดงบกวนผาดครับคมนี่ไปได้ค่าหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับผม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับผม ไกลก็น่ากระส่งนะครับโทรมาเจรจาต่อรองกันได้นะครับผม อ่า ชุดแรกผ่านไปครับเอาแบบเร็วๆครับมื่อนี้ ชุดที่สองเป็นแม่ลูกเมียครับผมแม่ลูกเมียงัวลูกตัวที่สองครับส่วนสูงแม่อยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับผมนี่ เนื้อหนังดีครับลูกสาวอยู่ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับผม นะครับงัวเลี้ยงคอกนะครับนี่ อ่า ถ้าไปจับสัตว์ผสมเอานะครับลูกใหญ่แล้วผสมได้เลยนะครับผม ลูกอ่าครบเนี่ยไปในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับแม่ลูกเมียนะครับ หรือท่านใดอยากยกไปครับผมเอาไปตั้งคอกไม้นะครับงัวสี่ตัวครับ งัวสี่ตัวตัวผู้หนึ่งตัวนะครับตัวแม่สาม เอาไปในราคาแค่สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม สองหมื่นเก้าพันบาทครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเลยครับพิกัดคอกเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หมักน้ำกันกับโทรมาครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผมโทรเบามาจากันนะครับงวดถูกโตเข้าประกันตำนี้ให้ครับผมขาโทขาถอนนะครับกระดูกสวงสุดด้วนนะครับผมประกันตำนี้ให้ อ่า ลูกสาวนะครับ ลูกขางแม่จบ นี่ นี่ครับผม ส่งฟรีว่าพ่อนะครับเก็บเงินปลายทางทุกบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เบิ้งคลิปแล้วนะครับมักน้ำกันโทรเว้าแล้วก็ ตกลงกันได้นะครับกับเปิดคอเปิดรักฐารับอยู่หน้าคอกได้เลยครับผมเฮาจัดทรงให้นะครับท่านเห็นโตงัวแล้วงัวเขาคอกเขามือท่านแล้วค่อยได้จกเงินใจนะครับปลอดภัยแท้แน่นอนครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไปแต่เพียงเท่านี้ครับสนจิตสนใจนะครับสี่ยกสี่แยกโทรเว้ากันครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับผมสำหรับมื้อนี้มาฝากไว้ส่ำนี้ครับกราบสวัสดีครับ